เห็นคลิปช้างช่วยควางก็ทำให้นึกถึงว่าขอให้บุญช่วยนะโยมขอให้บุญใหญ่ ช่วยเหลือชีวิตของทุกคนทุกคน เรามาสร้างเหตุแห่งบุญใหญ่กันดีกว่า สะสมบุญน้อยๆด้วยการทำความเข้าใจสัจจะเข้าใจหลักสัจจะความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเมื่อเราทำบุญใหญ่ด้วยการพิจารณาว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวทุกอย่างที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานั้นล้วนแต่เป็นธรรมชาติอย่าไปจริงจังอย่าไปยึดมั่นถือมั่นนี่คือการสร้างบุญใหญ่ขอให้บุญใหญ่ที่อุปมาดังช้างช่วยชุบชีวิตช่วยดึงชีวิตของหลายๆคนที่กำลังตกต่ำย่ำแย่ตอนนี้ให้พ้นจากกองทุกข์เสียทีให้ชีวิตของเราได้มีบุญรักษาด้วยการทำความเข้าใจว่าอะไรที่มาทำให้ใจเรารู้สึกเป็นทุกข์ในวันนี้ชีวิตกำลังย่ำแย่ในวันนี้ทำมาค้าขายไม่เจริญรุ่งเรืองในวันนี้เรามีปัญญาพิจารณาให้ได้ว่าบางอย่างได้เท่านี้ก็ดีแล้วบางทีพยายามดันเต็มที่แต่ชีวิตมันก็ไม่รุ่งไปมากกว่านี้มันก็มีวิบากแห่งกรรมเก่ามันก็มีเหตุปัจจัยทับซ้อนอย่างอื่นอีกนั่นแหละเราสร้างเหตุดีวันนี้ก็จริงแต่มันมีของเก่าที่ไม่ดีที่เราทำไว้ขอให้บุญช้อนขอให้บุญช่วยขอให้บุญใหญ่ดึงเราขึ้นมาเหมือนกับช้างที่ดึงควางขึ้นมา ก็อุปมาดังนี้เพื่อประกอบว่าขอให้เราสร้างบุญน้อยๆสร้างบุญบ่อยๆด้วยการเจริญปัญญาทำให้เกิดความเข้าใจว่า ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนและอย่าไปคาดหวังอะไรมากกับทุกอย่างในโลกนี้ เราสร้างความดีแต่มันก็มีความไม่ดีของเราบางอย่างมาทับซ้อนทำให้ชีวิตต้องพยายามมากกว่าเขา แต่บางที มันก็ไม่ได้รวยเท่าเขาขอให้บุญช่วยขอให้บุญช้อนขอให้บุญรักษาขอให้บุญใหญ่ตามมาเป็นที่พึ่งพิงนำพาขอให้ชีวิตของทุกๆท่านเราทุกคนจงมีบุญคุ้มครองบุญใหญ่โตมโหฬารด้วยการสร้างบุญน้อยๆด้วยกันทุกคนทุกคน อายุวันโนสุขังพลังเทิน